เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมหวังทุกประการ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยไร้หนี้ไร้สินไร้ศัตรูคู่อาฆาตมาก่อกวน ให้ชีวิตราบรื่นสำเร็จสมหวังนะครับ มาดูวิถีการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นปีแรกเนี่ยวิถีการโคจรของดาวต่างๆก็ยังคงเดิมนะครับ นั่นก็คือการใช้ชีวิตก็ยังคงเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ วันที่ สิบสอง เมษายน ดาวประจำเรือนปัตตนิก็คือพระราหูดวงนี้จะย้ายเข้าสู่เรือนมรณะราศีเมษแล้วก็เป็นเทวีโชคนะครับ ถ้าแปลเรือนผสมเรือนนะครับ ก็จะแปลความหมายว่าอริมรณะนั่นหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บสูญสิ้นไปนะครับ ภาระหนี้สินต่างๆก็ชำระได้ไม่เกิดมีหนี้สินนะครับ ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอันใดก็จะรักษาหาย อุปสรรคอันใดก็จะทำร้ายคุณมิได้ โดยการช่วยเหลือเกื้อหนุนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณ บุญกุศลที่คุณสร้างคุณทำและบุคคลอื่น คนอื่นก็อำนวยลาภผลประโยชน์ต่างๆให้นะครับ บางคนก็จะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่น หรือมีคนทางไกลมาหาอุปสรรคปัญหาอันใดที่เคยขัดขวางขัดข้องอยู่ก็จะสามารถก้าวพ้นและก็มาลายหายไป จะมีแต่ความสุขความเจริญอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินมรดกต่างๆสร้างขึ้นได้ แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะโชคดีได้สินทรัพย์มรดกที่เป็นเขาเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ หรือบางทีก็อาจจะได้โชคได้รับทรัพย์มรดกที่คนอื่นมอบให้โดยไม่คาดคิดก็มีความเป็นไปได้ อันนี้คือพระราหูมาเป็นเทวีโชคในเรือนมรณะนะครับ แต่ราหูนี้จะส่งผลเสียสำหรับท่านที่มีอาทิตย์อยู่ที่ราศีตุลนะครับ จะมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ทรัพย์สินมรดกอันใดมีก็จะถูกริดรอนถูกเวนคืนหรือเสียหายไปตามภัยธรรมชาตินะครับ อันนี้ถ้าใครมีพระอาทิตย์อยู่ที่ตุลนะในพื้นดวงชะตา หรือถ้าใครมีอยู่ที่เมษนะครับ พระอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษก็ได้แก่ชาวลัคนาราศีกันที่เกิด ระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงประมาณ สิบหก พฤษภาคมโดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาทิตย์อยู่ที่ตุลเนี่ยก็คือเกิดประมาณวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงประมาณวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ การที่พระอาทิตย์อยู่ที่ราศี เมษนะครับในดวงกำเนิดนั้นถือว่าดีมาก แล้วก็เป็นมหาอุดด้วยย่อมมีพลังมีเกียรติมียศมีอำนาจแต่เมื่อราหูเข้ามานี่คือปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาดับดาวอาทิตย์มีโอกาสที่จะเสียลาภผลนะครับเกิดโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เกิดความพลัดพรากห่างไกลได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครมีพื้นดวงมีพระอาทิตย์รับราหูอยู่ในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปก็ต้องรีบแก้รีบกันเดี๋ยวก็จะแนะนำวิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับคอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดแชร์ไว้ครับ รอติดตามนะก็จะพูดถึงแต่ก็เป็นงานวิชาการให้คนที่เรียนรู้โหราศาสตร์เข้าใจวิธีการอ่านดวงชะตาที่ผมอ่านแบบปฏิทินนิรายณวิธีลาหิลีนะครับ เอาละทีนี้ถ้าราหูจรตามปกตินั้นก็ให้คุณให้โชคดังกล่าวนะครับ ทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งที่โคจรแล้วดีมากๆทำให้ชีวิตนั้นสมบูรณ์พร้อมนะครับนั่นก็คือดาวพระฤหัสบดี พระฤหัสบดีนี้จะโคจรเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบสามเมษายนนะครับปีใหม่ไทยพอดีเลยพระฤหัสบดีเข้ามาที่ราศีมีนนี้เป็นเกษตราธิบดี พระฤหัสบดีคือดาวประจำเรือนปัตตนิด้วยนะครับแล้วก็ดาวประจำเรือนพันธุด้วย นั่นหมายถึงความสมบูรณ์แห่งครอบครัวความสมบูรณ์แห่งความรัก ความสมบูรณ์แห่งชีวิตมีเสถียรภาพมีความมั่นคงใครที่โสดอยู่ก็จะได้พบคนที่รักใครที่คนที่รักพลัดพรากห่างไกลกัน คราวนี้ก็จะมาพบมาเจอกันสร้างความสมบูรณ์ให้แก่ชีวิตรักและครอบครัวได้นะครับอีกประการหนึ่งพระฤหัสบดีมาอยู่ที่ราศีมีนนอกจากเป็นเกษตรมีความเข้มแข็งมีเสถียรภาพดีแล้วนะครับ ก็ยังได้อุดมเกณฑ์เพราะว่าราศีกันเนี่ยเป็นราศีสัญลักษณ์รูปคนเรียกว่านรราศีหรือนรเกณฑ์นะครับ เมื่อพระฤหัสบดีเข้ามาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยจะได้อุดมเกณฑ์อุตมะยอดเยี่ยมสูงสุดสมบูรณ์มั่งมีพรั่งพร้อมนะครับ เหมาะแก่การลงทุนเหมาะแก่การสอบเลื่อนขั้นเหมาะแก่การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเหมาะแก่การบำเพ็ญบุญบารมีนะครับอันนี้ก็ถือว่าได้มีความสุขความเจริญแน่นอนหลังวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวประจำเรือนปุตตะได้แก่พระเสาร์ พระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีที่เรือนปุตตะนะครับก็จะหมายถึงความมั่นคงทางด้านอารมณ์นะครับ ถ้าปุตตะหมายถึงลูกหลานบริวารก็หมายความว่าเขามีความเข้มแข็งดีนะแม้มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดก็จะสามารถมีความเข้มแข็งสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นต่อต้านกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ ปุตตะยังหมายถึงโครงการโปรเจกต์ที่คุณจะเริ่มต้นนะครับก็ถือว่าสามารถดำเนินการเริ่มต้นได้นะครับ แต่ว่าพระเสาร์เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการโคจรผิดปกติเรียกว่าการเสิร์ชครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ สามสิบ เมษายนพระเสาร์จะเสริฐเข้าสู่ราศีกุมนะครับ ซึ่งเป็นเรือนของราหู เสาร์เนี่ยจะเข้าอยู่ในเรือนอริก็มีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังแต่ว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ พระเสาร์เนี่ยจะอยู่ในราศีกุม ถึงเดือนกรกฎาคมแล้วก็จะพักองศาคือถอยหลังกลับนะครับ พอพระเสาร์มาอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยก็ถือว่าโยกกระแสสัมพันธ์ถึงพระราหูแล้วก็มฤตยูด้วยนะครับ อันนี้จะบ่งบอกถึงหนึ่งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคอุบัติใหม่หรือการติดเชื้อโรคต่างๆนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ให้ดี ประการที่สองเรื่องของ ลูกหลานบริวารจะประสบกับ ปัญหาเป็นระยะเวลาสั้นๆ เช่นโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียนลูกหลานบริวารคนใกล้ชิดนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจนะครับ อาจจะพบเจอปัญหาอุปสรรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะถูกบรรดาข้าราชการทหารตำรวจที่นอกแถวหน่อย ทุจริตหน่อย เข้ามาเบียดเบียนข่มขู่ อันนี้ก็ต้องเตรียมรับมือเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ถึงเดือนกรกฎาคมโดยประมาณ จากนั้นพระเสาร์ก็จะถอยหลังมาที่ราศีมังกร จะย้ายอีกทีก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การที่พระเสาร์อยู่ที่ราศีกุมนะครับ ซึ่งเป็นเรือนอริ แล้วก็โยกกับ พระราหูนั้น มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นไปในทางที่ไม่ดีดังกล่าวมานะครับ แต่คุณมีดาวพฤหัสบดีดีมาก ก็ต้องพึ่งพาอาศัยดาวพฤหัสบดีคือใครปัตตนิคู่ครองคนรักนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่พระสงฆ์องค์เจ้าหรือการถือศีลปฏิบัติธรรม จะนำมาซึ่งเกราะป้องกันภัยทั้งหลายให้แก่คุณได้โดยเฉพาะภัยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ แล้วก็อธิษฐานขอให้ท่านช่วยคุ้มครองรักษาลูกหลานบริวารของตัวเองด้วย ถ้ารู้ล่วงหน้าดังนี้แล้วนะครับ ก็พยายามหาวิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงอาการ เจ็บไข้ได้ป่วยของลูกหลานบริวารนะครับ การแข่งขันหรือศัตรูคู่แข่งทั้งหลายนะครับ ก็เตรียมรับมือเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้ แต่โดยจังหวะภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงเมษายนเป็นต้นไปเนี่ย ถือว่าจะมีแต่ความสุขความเจริญมากกว่านะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็เราสามารถป้องกันแก้ไขไว้ได้ มาดูวิถีดาวในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ ดาวประจำราศีเกิดก็คือพระพุธนะครับ โคจรตลอดทั้งเดือนมกราคมอยู่ที่ราศีมังกรซึ่งเป็นเรือนปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ หมายถึงเรื่องของอารมณ์ หมายถึงเรื่องของโปรเจกต์โปรเจกต์โครงการ การดื่มการฉลองต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็หมายถึงลูกหลานบริวารได้เกี่ยวข้องผูกพันกันตลอดทั้งเดือนนะครับ ทั้งมีพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ด้วยก็เป็นคู่สมพลกับพระพุธด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะเสริมเพิ่มพลังให้แก่ตัวเองถ้าใครคิดจะเป็นเท่าแก่นะครับปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นการค้นหาพบเจอสิ่งใหม่ๆคุณก็สามารถลงมือได้พิจารณาได้เป็นช่วงของการวางแผนธุรกิจนะครับถ้าใครคิดจะเริ่มต้นใหม่ นะค่าใช้จ่ายต้นทุนการตลาดนะครับคู่แข่งเป็นยังไงพิจารณาเอาในช่วงนี้นะครับแล้วก็สามารถเริ่มต้นลงทุนได้เลยเพราะว่าในช่วงกลางปีเป็นต้นไปเนี่ยความสุขความเจริญความสำเร็จก็จะมีมาก ดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำเรือนวินาศนะราศีสิงห์ ในช่วงต้นเดือนนี้มาโคจรอยู่ที่เรือนพันธุ พระอาทิตย์เนี่ยจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนผลักดันคุณอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นที่ปรึกษาก็ได้ เมื่อมาในเรือนพันธุก็มาส่องเรือนนี้หมายความว่ามาอยู่ด้วยมาในบ้านมาในเรือนนะครับ หรือพันธุคุณจะแปลว่ากิจการก็ได้นะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเกื้อหนุนนะมาสู่มาหาหรือว่ากิจกรรมในเรื่องของครอบครัวต่างๆเนี่ยดูมันจะคลึกครื้นเป็นพิเศษกว่าทุกๆเดือนนะครับพระศุกร์เองซึ่งเป็นดาวประจำเรือนการเงินด้วยแล้วก็เป็นดาวประจำเรือนสุภะด้วยนะครับ มาโคจรตลอดทั้งเดือนอยู่ที่ราศีธนู เดือนมกราคมนะครับ ได้คู่สมพลกับพระอาทิตย์ถือว่ามีความเข้มแข็งมีพลังมากในเรือนพันธุเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของกิจการอะไรต่างๆของคุณนี่ก็จะนำรายได้ลาภผลต่างๆมาให้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เกื้อหนุนเสริมพลังกายพลังใจให้แก่คุณมาก ดาวอีกดวงหนึ่งครับพระอังคารก็ยังโคจรอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับก็มีความหมายดังที่ได้กล่าวไปในช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็ตามนั้นลองกลับไป ทบทวนอ่านดูนะครับวิถีดาวจรว่าส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้าง วันที่ สิบสี่ มกราคมพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายนะครับดาวจะย้ายสองดวงนะ ในเดือนมกราคมอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะครับในช่วงวันที่ สิบสี่ มกราคมถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เมื่ออาทิตย์เข้ามาส่องที่ราศีมังกรเนี่ย ก็จะมาร่วมกับพระเสาร์โคจรร่วมกันนะครับได้คู่ธาตุไฟค่อนข้างจะมีชีวิตชีวานะครับทั้งในเรื่องของหนึ่งละอารมณ์นะครับ เรื่องของลูกหลานบริวารบางทีก็อาจจะทำให้เดือดร้อนต้องพูดมากต้องพูดคุยต้องเจรจาต้องทำสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ใครที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการอันใดช่วงนี้ก็เป็นช่วงขีดช่วงเขียนช่วงทำสัญญาช่วงจ่ายเงินด้วยนะครับเพราะว่าอาทิตย์ร่วมกับ พระพุธเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่สัญญาคู่ประชาสัมพันธ์ แล้วก็โฆษณาธุรกิจของตัวเองออกตลาดได้เลย ใครจะเริ่มต้นโปรเจกต์โครงการ จะเป็นงานค้าขายผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้เป็นช่วงที่ดำเนินการนะครับ แล้วโอกาสสำเร็จก็จะมีมากเลยนะครับ พระศุกร์ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ที่จะย้ายเข้ามาร่วมนี้ก็คือพระอังคารวันที่ ยี่สิบ วันที่ สิบหก มกราคมนะครับ พระอังคารจะย้ายเข้ามาที่ราศีธนูนะครับ แล้วก็ร่วมกับพระศุกร์ พระศุกร์ก็คือดาวการเงินแล้วก็สุภะคุณด้วยนะครับ อันนี้จะหมายถึงมีคนมาติดต่อมาสู่มาหา เป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนกันเข้ากันได้ มีความสุขสนุกสนานเฮฮาดีครับ แล้วก็มีรายได้ลาภผลตามมาด้วย กิจการที่คุณทำจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องใช้ความขยันหมั่นเพียรเสียสละและก็แบ่งปันด้วยนะครับ เดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดี มีความสุขความเจริญกับเรื่องญาติพี่น้องลูกหลานบริวารต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับ แต่วันที่จะต้องระมัดระวังก็มีช่วงวันที่หนึ่งนะและสองมกราคมนะครับ ราหูและพุธร่วมกันที่เรือนนวางราศีกุมแล้วก็เล็งมาที่พระอาทิตย์ อันนี้บ่งบอกถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ความเสียหายเสียทรัพย์โดยที่ไม่ทันคาดคิดก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ หรือง่ายๆถ้ามีคนมาเอ่อขอสุรายาเมานะให้เป็นเจ้าภาพให้หน่อยก็ บริจาคไปช่วยไปเป็นการแก้เคล็ดก็จะเป็นการดีนะครับ แต่ว่าอย่าไปดื่มไปเมากับเขานะ เพราะมีโอกาสติดเชื้อโรคต่างๆได้นะครับ วันที่ สามถึงเจ็ด เนี่ยเป็นช่วงที่ต้องดูแลลูกหลานบริวารดีๆหน่อยนะครับ จะมีเหตุที่จะต้องเอ่อเจ็บตัว แต่ก็จะเป็นการเจ็บตัวในเรื่องที่ดีนะ เช่นคนที่มีลูกเล็กก็อาจจะเป็นช่วงถอนฟัน ฟันหักฟันร่วงอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่จะเริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เริ่มมีหน้ามีตามีเกียรติมีพลังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าช่วงวันที่ สามถึงเจ็ด เนี่ยเป็นวันที่พระอังคารนะครับ ในเรือนนวางเป็นมหาอุดอ่าเป็นช่วงที่ดี ใครจะดำเนินกิจการกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับ ก็สามารถทำได้ในช่วง สี่ห้า วันนี้นะครับ วันที่จะต้องระมัดระวังอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เนื่องจากว่าในเรือนนวางนั้นพระอาทิตย์จะโคจรร่วมกับพระราหูที่ราศีกุม อันนี้ก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็เหตุเสียทรัพย์ระวังเป็นหนี้เป็นสินโดยไม่ทันคาดคิดด้วยนะครับ หรือถูกทวงหนี้นะ บางคนก็อาจจะได้ไปทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดหรือที่ยากลำบากนะครับ แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาแค่ สาม วัน สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้ก็อย่าได้ประมาทนะครับ ส่วนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปตลอดเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ในเรือนนวางพระเสาร์เนี่ยจะเข้ามาที่ราศีกรกฎนะครับ พระเสาร์เนี่ยถ้าหมายถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคก็จะไม่ค่อยดีนะครับ จะได้เป็นทุกขลาภนะครับ แต่ถ้าอยากมีโชคลาภผลก็ต้องพึ่งพาอาศัยลูกหลานบริวารนะครับ จะคอยเกื้อหนุนเรื่องโชคลาภให้ แต่ถ้าใครมีลูกหลานบริวารอยู่นะครับ ก็ต้องดูแลใกล้ชิดสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบางทีก็อาจจะมีเรื่อง ที่ทำให้คุณต้องคิดเครียดวิตกกังวลอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า ดาวพระเสาร์ในเรือนนวางเป็นประเกษตรนะครับคำว่าเป็นประเกษตรเนี่ยก็หมายความว่าดาวที่เป็นเกษตรอยู่เนี่ยไม่ค่อยจะเข้มแข็งเท่าไหร่นะครับ มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ได้เป็นบางจังหวะนะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็เฝ้าระวังไว้ การเสี่ยงโชคลาภผลอะไรต่างๆเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไปก็เบาๆลงหน่อยเพลาๆลงหน่อยนะครับ ให้พระเสาร์ดวงนี้เนี่ยย้ายราศีในเรือนนวางซะก่อนนะ แล้วก็ถ้ามองหาเรื่องโชคลาภผลการแสวงหารายได้นะครับ ก็จะย้ำเตือนอีกว่าให้ดูวิถีการโคจรของพระจันทร์ พระจันทร์เนี่ยคือดาวประจำเรือนลาภะลาภผลรายได้ของชาวลัคนาราศี กันย์นะครับ ถ้าพระจันทร์โคจรดี โชคลาภผลก็มี แต่ถ้าพระจันทร์โคจรเสียนะครับ โชคลาภผลก็จะพลอยเสียไปด้วย บางทีก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ วิถีการโคจรของดาวเนี่ยก็สำคัญอยู่ที่พื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะครับ แม้ว่าดาวจะโคจรดีมากๆ แต่ว่าในพื้นดวงชะตามีดาวรับที่ไม่ดีอยู่ก็ต้องระมัดระวังตัว อย่างเช่นดวงชะตาของสมาชิกท่านนี้นะครับ ในพื้นดวงชะตาลัคนาราศีกันย์ที่ราศีพิจิกเรือนสหัชชะนั้นมีพระเสาร์เป็นราชาโชค แล้วก็เป็นจุลจักรอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เล็งกับพระจันทร์นะครับ แล้วก็พระเสาร์เนี่ยมาจากเรือนปุตตะ นั่นก็หมายความว่าลูกหลานบริวารหรือผู้ที่เป็นเพื่อนพี่น้องต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เสียลาภผลรายได้นะครับ พลัดพรากห่างไกลนะ ทรัพย์สินมรดกมันก็จะไม่เหลืออะไรเอา พอมีมันก็จะหมด แต่ต้องแก้เคราะห์แก้กรรมนะครับ ช่วงนี้พระอังคารโคจรอยู่ที่พิจิกนะครับ มากุมกับพระเสาร์ พระเสาร์พื้นดวงเนี่ยเป็นราชาโชคนะครับ แล้วพระอังคารเข้ามาเนี่ย เป็นเกษตราธิบดี เป็นช่วงจังหวะเวลาที่จะต้องตัดบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสุขความเจริญของตัวเอง เช่นบางทีเพื่อนพี่น้องที่ไม่ดีก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับ ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บอันใดจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดก็ต้องผ่าต้องตัดนะครับ เพื่อเป็นการรักษาแล้วจะดีครับ ประมาณคืนวันที่ สิบห้า มกราคม แล้วก็วันที่ สิบหก มกราคมนะครับ พระอังคารเนี่ยจะองศาสนิทกับพระเสาร์นะครับ อันนี้ก็คือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับบรรดาเพื่อนพี่น้องนะครับ การเดินเหินการเดินทางก็ต้องระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นไปในเรื่องที่ดีนะ เสียเพื่อที่จะได้ตัดเพื่อที่จะได้ต่อนะครับ วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มกราคมเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตบางอย่าง ทั้งเกี่ยวข้องกับเพื่อนพี่น้องแล้วก็เรื่องลาภผลรายได้ของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าดวงชะตานี้นะพ้นผ่านเคราะห์กรรมทั้งหมดแล้วจากพี่จากน้องจากลูกหลานบริวารผู้มีเวรต่อกันเนี่ยนะครับ ก็จะมีความโชคดีเพราะว่าอะไรครับ ในพื้นดวงชะตาพระจันทร์คือดาวประจำเรือนลาภะโชคลาภผลต่างๆนะครับ องศาตรงกับพระเสาร์นะ โดยพื้นดวงนั้นเป็นคนค่อนข้างจะพลัดพรากคิดมาก วิตกกังวลอยู่แล้วนะครับ เพราะเหตุแห่งเพื่อนพี่น้องทั้งหลายนี่แหละ แต่พอพระอังคารเข้ามาเนี่ยนะครับ เจ้าชะตาจะต้องตัดพระเสาร์ออก นั่นก็คือเรื่องของกรรมต้องแก้เคราะห์แก้กรรมให้พ้นผ่าน แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องตัดความสัมพันธ์ไป ถ้าได้เพื่อนไม่ดีนะ พี่น้องไม่ดีนะครับ ทีนี้เมื่อตัดพระเสาร์แล้วเนี่ย อย่าไปตัดพระจันทร์ จันทร์เล็งกับอังคารจรนะครับ องศาสนิทกัน วันที่ สิบหก สิบเจ็ด โอกาสมีโชคลาภผลโดยไม่คาดคิดก็มีเช่นเดียวกันนะครับ แต่การที่พระอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีธนูเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะในพื้นดวงชะตาเจ้าชะตานั้นมีพระอังคารรับอยู่นะครับ อันนี้เรียกว่าดาวคู่อุบัติเหตุนะครับ พร้อมทั้งอังคารเจอกับพระเสาร์เอาละ มีโอกาสไปฉีดยาเพื่อรักษาโรคป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต้องไปทำนะ เข็มที่สาม เข็มที่สี่ก็ว่ากันไปเลยนะครับ แต่เจ้าชะตาก็มีพระศุกร์โคจรอยู่ที่ราศีธนูนะ แล้วก็พระศุกร์เนี่ยกุมกับพุธนะครับ พุธนี่ก็ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ในพื้นดวงชะตานะ แล้วก็อังคารอยู่ที่ สี่ องศานะครับ เมื่อพระอาทิตย์เข้ามาส่องร่วมด้วยเนี่ย ดาวคู่มิตรคู่ธาตุก็จะเริ่มทำการนะครับ อยู่ที่เรือนพันธุ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ สถานที่ประกอบการสถานที่ทำงานก็ดี อาจจะมีเรื่องต้องพูดนะ เรื่องต้องพบปะผู้คนนะครับ โดยไม่คาดคิด แต่ก็มีความสุขความเจริญดี แต่ดวงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาต้องดูอีกรอบหนึ่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพราะว่าในช่วงกุมภามีนาเนี่ยดาวอังคารเสาร์นะครับ จะเข้าร่วมกันที่ราศีมังกร แล้วก็มาเจอกับอาทิตย์และศุกร์ด้วยเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยติดตามอีกทีนะครับ ส่วนดวงชะตาของท่านนี้ลัคนากันนะครับ ช่วงเดือนมกราคมเนี่ยอังคารโคจรอยู่ที่พิจิกนะครับ พื้นดวงชะตามีมฤตยูรับอยู่นะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยดี ระวังเรื่องความเร็วของการเดินทางนะครับ เดินทางไกลไปต่างถิ่นระมัดระวังเรื่องความเร็วต่างๆนะครับ ถ้าผ่านพ้นไปแล้วก็ค่อนข้างมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นนะ แต่ว่าช่วงกลางเดือนครับ พระอาทิตย์โคจรเข้าราศีมังกร พื้นดวงชะตาคุณมีอังคารและราหูรับอยู่นะครับ ช่วงนี้แหละจะต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นกับลูกกับหลานกับบริวารนะครับ หรือเกิดอุบัติเหตุนะ ต้องเจ็บตัวนะครับ เพราะเหตุแห่งลูกหลานบริวารก็มีความเป็นไปได้ แต่ถ้าดวงนี้แก้เคราะห์กรรมนะ มีหนี้ใช้หนี้นะครับ แล้วก็ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลชดใช้หนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว ถ้ากรรมนั้นพ้นผ่านมีโอกาสได้โชคลาภผลแบบไม่คาดคิดไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ดวงนี้ ตั้งแต่ช่วงพระราหูย้ายเข้าคือ สิบสอง เมษายนปี หกห้า นะครับ จะต้องแก้เคล็ดเสริมดวงสักหน่อย เพราะว่าในพื้นดวงนั้น มีศุกร์และพุธ รับอยู่นะครับ ดวงนี้มีโอกาสที่จะเสียหายเพราะเรื่องคดีความ ถูกหลอกถูกโกงโดยที่ตัวเองไม่ได้ไปอะไรกับเขาเลย แต่ว่า อยู่ๆก็มีมานะครับ บางทีก็อาจจะโดนแฮ็กบัญชี หรือทำเงินหาย แล้วก็ไปค้ำประกันอะไรใครไว้เนี่ย มีโอกาสที่จะได้ชดใช้ อ่า ก็หาวิธีป้องกันแก้ไข เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลางปีเป็นต้นไปเนี่ย แม้ดาวโคจรดีมากดังกล่าวมา แต่พื้นดวงชะตาคุณมีดาวคู่ศัตรูของราหูรับอยู่นะครับ ต่อเนื่อง สาม ปีเลยนะ ตั้งแต่ราหูเข้า สิบสอง เมษายนปี หกห้า นะครับ ไปจนถึงปี หกเจ็ด นะ เป็นเวลา สาม ปี เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยราหูก็จะเข้ามาที่ราศีมีนแล้วก็เล็งกับพระอาทิตย์ อันนี้ก็ เรียกว่าเรื่องราวที่ร้ายๆต่างๆจะมาถึงตัวเองนะครับแต่ช่วงนี้ความสุขความเจริญก็จะมีพฤหัสบดีเข้ามาด้วยนะครับเข้ามาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลางปีเนี่ยมาเล็งลักเล็งอาทิตย์และเล็งพฤหัสพื้นเดิมอันนี้ดีมากเร่งกอบโกยเร่งปฏิบัตินะครับเร่งสะสมความดีงามต่างๆทั้งทรัพย์สินเงินทองด้วยเพื่อที่จะเอาไว้ป้องกันแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วตอนนี้อย่าไปทำการค้ำประกันอะไรใครทั้งสิ้นนะครับการลงทุนอะไรให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับดวงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเมษาปีหกห้าราหูจรดีแต่พื้นดวงรับไม่ดีเลยนะครับพุธ พื้นดวงอยู่ที่เมษนะครับแล้วปีถัดไปราหูก็จะมาเจออาทิตย์อยู่ที่เรือนปัตตนินะครับอ่าเจ้าชะตาก็เรียนโหราศาสตร์มาละเดี๋ยวก็ต้องรู้วิธีการแก้ไขป้องกันแต่บางอย่างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายนะครับเหตุต้องพรากต้องเสียก็จะมีนะแต่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยราหูเข้ามาที่ราศีเมษนะครับมาเจอทั้งพุธแล้วก็ราหูเดิมนะครับแล้วก็พระแล้วก็ดาวแห่งโชคคือจันทร์ด้วยได้คู่สมพลแต่ก็อย่าได้ประมาทหลงระเริงเกินไปนะครับเพราะว่าพุธเนี่ยเขายังเสียอยู่แต่มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นนะครับเมื่อพฤหัสบดีเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยมาได้คู่มิตรดีมากๆนะครับจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นก็ประสบความสำเร็จดีค้าขายเจริญลาภยศตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับดวงของแต่ละท่านให้รู้ว่าวิถีการโคจรของดาวนะครับซึ่งโคจรดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์จะเพิ่มความสุขความสมบูรณ์แก่ชีวิตนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่าพื้นดวงชะตาของคุณมีดาวอะไรรับดาวที่โคจรเข้ามาอยู่เมื่อกระแสเขาสัมพันธ์ถึงกันย่อมเกิดเหตุการณ์ทั้งดีและร้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็อะไรที่มันจะเกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีก็ป้องกันแก้ไขซึ่งมีวิธีแนะนำอะไรที่ดีก็เร่งเสริมเร่งสร้างนะครับเอาละเนื่องในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ทุกท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นแก่ผู้มีเวรมีกรรมมีหนี้มีสินผูกพันกันมาทั้งลูกหลานบริวารทุกภพทุกชาตินะครับให้เขาอโหสิกรรมแล้วก็ขอพรให้มีโชคลาภผลเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมประสงค์ทุกประการครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ